ดูค่ะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง ก่อนี่ ผักกาดขาวจ้ะ อันนี้เก็บผักกาดขาวสวยๆ เลยดูดิ อ่อนๆ นะนี่ เขาเรียกอะไรนะ ผักกาดสนิมเนี่ย เต็มเลยค่ะ มากับหญ้า เต็มเลย เก็บไปลวกจ้ะ เก็บไปลวก เก็บไปลวก อุ้ย อ่อนๆ กินได้ค่ะ เขาเรียกอะไรนะ ผักกาดสนิมหรืออะไรนี่แหละค่ะ แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ เนี่ย ยิ่งเก็บนี่ ดอกขึ้นใหม่เต็มเลย เก็บไปลวกค่ะ อันนี้เหมือนผักชีบ้านเราเลย แต่กลิ่นมันไม่เหมือน นี่ดูก้านใหญ่ๆ อุ้ยเนาะ ยิ่งเก็บยิ่งแตกเลยนี่ โอ้ย อ่อนๆ ค่ะ เด็ดพวดๆ เลย เปาะๆ ไปลวกค่ะพี่น้อง อ่อนๆ เลยค่ะ อ่อนๆ เลย อุ้ย ดูนี่ เดี๋ยวไว้ให้มันใหญ่ก่อน อุ้ย ดูค่ะ อ่อนซ้อน อย่างงาม โอ้ย ดูกิ่งนี่ค่ะพี่น้อง อ่อนๆ เลยค่ะ ผักกาดสนิมเขาเรียก เต็มมือแล้วค่ะ เอ้ยเนาะ ยิ่งเก็บมันยิ่งแตกค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งแตก พุ้น สุดยอดเลยค่ะ ดู ป๊าดโธ่ อย่างงาม อ่อนๆ ผักกาดสนิม เพิ่งจะเห็นนะนี่ กอใหญ่ขนาดนี้ โอ้ย ดูค่ะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง กอนี่ ยิ่งเก็บยิ่งแตก เดี๋ยวเราเก็บอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็จะแตกออกอีกเนาะ เนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งมาเก็บใหม่ อันนี้ก็กินได้ค่ะ อันนี้คะน้า คะน้าฝรั่ง ไปลวกด้วยกัน อันนี้ก็ใช่นี่ เก็บเด็ดดอกให้มันแตกก่อน ให้มันแตกออกใหม่ นี่ ได้ค่ะ ได้อยู่ ลวกหนึ่งค่ะ งามๆ ได้อยู่ลวกหนึ่งค่ะพี่น้อง เขียวงามมาก อันนี้ก็จะเป็นผักติ้วเนาะ เขาเรียกผักติ้วฝรั่ง อ่อนๆ เหมือนกัน เดี๋ยวไปลวก มันงามค่ะคุณนะ มันงาม อ่อนมากเลยเพื่อนๆ โคนมันใหญ่ โคนมันใหญ่สุดยอดเลย งามๆ ผักติ้วงามๆ